เนี้ยตัวไหนที่ควรจะเป็น อันที่หนึ่งและรางวัลท้าย เดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์ให้นะครับ บ่ครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์คิดคำนวณใช้กฎความน่าจะเป็นนะเป็นเพียงการคำนวณเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหน ถ้าอาจารย์รู้ว่าหวยออกตัวไหน อาจารย์จะซื้อเองและเอาเงินมาแจกนะครับเนาะพี่น้องเมืองลาวขอบใจหลายครับพี่น้องเมืองลาวบอกว่าโอเค ฟังรู้เรื่องกด2มาเหมือนแล้วขอบใจหลายพี่น้องจะขออนุญาตพูดภาษาไทยผสมกับภาคอีสานเด้อ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอ ให้มีเงิน เฮ้ย ไม่ใช่ ขอให้มี6ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับ มี6อะไรบ้างครับ 63 68อ่ะพิมพ์ตาม 38 แล้วก็ 62 ฟังอีกครั้ง 63 68 38 แล้วก็ 62 ครับอ่ะพิมพ์ตามนะพี่น้อง พิมพ์ตามหน่อยครับ พี่น้องเมืองลาวคอมเมนต์เต็มเลยครับ ตอนนี้คนไทย สาธุครับขอบใจหลายพี่น้องเมืองลาวขอบใจหลายๆครับทั้งพี่น้องเมืองไทยเด้อก็ขอบใจ พี่น้องทั้งต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลีเหนือ ทุกหม่องเลยนะเกาหลีเหนือบ่มีบ่ผิดครับ <laughs> เออเพิ่นบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะอันนั้นหลงหลงหลงครับ นะ แล้วเลขตรงนี้ทุกคนอาจจะมองไม่ชัด นะอาจารย์จะพูดให้ฟังว่านี่คือเลข ที่อาจารย์เป็นอาม่าท่านมาจุดประทัดและให้อาจารย์เลือก เลขที่อาจารย์เลือกขึ้นมาแถวแรกเลยนะครับ เลขที่ขึ้นตรงนี้ก็คือ มันอาจจะมองไม่ชัดแต่จะพูดให้ฟัง642พี่น้อง642แถวแรก แถว2มันเป็น7กับ7นะครับ แถวสุดท้ายเป็น2460ซึ่งจะชนกันอยู่ที่ตำแหน่ง462ไปชนกับเลขธูปเราด้วย ฉะนั้น เลขนี้ประทัดที่อาจารย์จุดก็คล้องจองกัน แล้วเมื่อคืนอาจารย์ฝันอย่างนี้ครับทุกคน อาจารย์ฝันเห็นคริสเตียโนโรนัลโด ทุกคนรู้จักดีคริสเตียโนโรนัลโด เบอร์7ตลอดกาลของ เรอัลมาดริดแล้วก็แมนยู ปัจจุบันอยู่ ลีกซาอุนะครับเนาะคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งในความฝันนะอาจารย์ได้ไปอยู่กับโรนัลโด ซึ่งแปลว่าอะไรรู้ไหม โอ้บอกละขนลุก รอบที่มันออก 91 งวด 1 ตุลาที่ออก 91 ล่าง 97 บน อาจารย์ฝันเห็นพี่หม่ำจ๊กมก นั่นหมายถึงชื่อเสียงอาจารย์จะดังไปทั่วประเทศ เพราะพี่หม่ำระดับประเทศเหมือนกับพี่หม่ำปรากฏว่าเลขงวดนั้นออก 91 ล่าง 97 บน อาจารย์ดังไปทั่วประเทศ แต่รอบนี้ แต่รอบนี้อาจารย์ฝันว่า อาจารย์เห็นคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งโรนัลโดไม่ใช่แค่ระดับประเทศ แต่โรนัลโดระดับโลกคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่ระดับประเทศแล้วทีนี้แปลว่าคริสเตียโนโรนัลโดระดับโลก โรนัลโดนี่จะใส่เบอร์7นะครับแต่อาจารย์แปลฝันถึงคือระดับโลกนั่นแปลว่าอย่างนี้ครับ งวดนี้อาจารย์จะดังไปทั่วโลก แต่ไม่เท่าโรนัลโดดอก แต่ว่าจะดังไปทั่วโลกก็คือพี่น้อง FC ที่ไปอยู่ต่างประเทศจะรู้จักอาจารย์ แปลว่างวดนี้อาจารย์จะดังไปทั่วโลกการที่จะดังไปทั่วโลกนั้นก็คือ เลขล่างก็ต้องเข้าเลขบนก็ต้องเข้า3ตัวก็ต้องเข้านั่นจังสีเฮ็ดให้ดังไปทั่วประเทศและก็ต้องมีเลขของเขาคือเลข6 6 2 เอ้ย6 3 6 8 3 8 6 2 3ตัวมี6 3 8กับ6 3 2ต้องออกแบบนี้ทั้งล่างทั้งบนจะดังไปทั่วโลกเหมือนกับที่ฝันนะครับแต่ว่าเป็นฝันที่ดีเพราะรอบก่อนฝันเห็นพี่หม่ำระดับประเทศก็ไปมาแล้วเข้าบนเข้าล่างถ้ารอบนี้ เข้าบนเข้าล่างเข้า3ตัวจะดังระดับโลกแน่นอนนะครับเนาะ แต่ว่า ระดับโลกแค่ในกลุ่มที่คนที่รู้จักเรานะไม่ใช่ว่า ไประดับโลกเหมือนโรนัลโดมันคนละเวลนะครับเขาของจริงนะแต่ว่านี่คือความฝันที่อาจารย์แปลมาว่าคนจะได้รู้จักอาจารย์กว้างขวางขึ้นนะครับเนาะ อาจารย์สบายดีจากสปป.ลาวโอ้สบายดีครับพี่น้องขออนุญาตนะครับเนาะขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้5 นาทีในการคิดชุดเต็มให้เผื่อมีตัวไหนโดนใจเผื่อมันไม่อั้นนะครับขออนุญาต พี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะ ดูจากที่ไหนบ้างคอมเมนต์ให้อาจารย์นอตตี้หน่อยนะครับก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะครับบางคนนี่น่ารักถึงเลขเราไม่เข้าก็ยังให้กำลังใจอาจารย์สบายดีอาจารย์จาก ท่าแร่จ้า นะครับ สวรรค์ในเขตสาธุครับเบิ่งจากเวียงจันทน์นะครับเอานะครับถึงเลขไม่เข้าทุกคนก็ยังให้กำลังใจอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น FC ที่ประเทศไทย FC ที่เป็นคนไทยไปอยู่เมืองนอกแล้วก็ FC เพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวนะครับก็ยังให้กำลังใจบอกว่าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรติดตามอาจารย์เหมือนเดิมชอบ อาจารย์ที่เป็นกันเองที่ยังน่ารัก อัธยาศัยดีก็เลยติดตามชอบความดีอาจารย์ก็ขอบคุณมากๆที่ไม่ทิ้งผมไป ในวันที่เราอ่อนแอที่สุดเนี่ยเราเหลือใครไว้ เราควรรักษาคนอย่างนั้นส่วนคนที่ทิ้งเราไปในวันที่เราอ่อนแอที่สุดก็ไม่ควรอยู่ในวันที่เราแข็งแรงที่สุดนะครับ แอปทีละกล้องนะใจเย็นเอากล้องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ชุดเต็ม เพิ่งไปหาอาจารย์มาเมื่อวานอาจารย์น่ารักมากครับขอบคุณนะครับพี่สุรจิตเนาะ หกนี่เด่นแหละพี่น้องว่าน่าจะพลาดดอกหกนี่ 6นะครับ6ก็ อีกตัวหนึ่งเราจะเอา ได้เห็นได้รู้จักส่วนเลขถือบ่ถือบ่สำคัญมากอาจจะใส่ดีใคร ที่เคยมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ขอบคุณมากนะครับใครที่เคยเจอตัวจริงอาจารย์จะรู้เลยว่าเอ้ยตัวจริงอาจารย์นอตตี้เนี่ยเขาน่ารักนะเขาไม่ได้ขี้โม้ขี้คุยนะครับ เหมือนอาจารย์บอกไว้เลยว่าถึงอาจารย์จะมีชื่อเสียงมากขึ้น FC จะมาวันละพันก็ตามอาจารย์ใครมาเนี่ยผมพูดกับทุกคนแล้วก็ต้อนรับดีเท่ากันถ้าผมไม่มีธุระนะครับเนาะ นั่นแหละคืออาจารย์นอตตี้นะผมบอกเลยว่า วันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนนะครับเนาะ งวดเดียวไม่เข้าไม่เป็นไรบางคนซื้อมา3 ปีไม่ถูกก็ยังซื้อทุกงวด ถูกใจคอมเมนต์นี่ครับ ถูกใจครับพี่แลหวยไล่นะครับ นี่พี่เขาบอกว่า ไม่ถูกงวดเดียว บางคนไม่ถูก3 ปีเขาก็ยังซื้อผมไม่เข้าใจคนประเภทหนึ่งไม่ถูกงวดเมื่อกี้ด่าผมเหมือนหมาเลย ด่าพ่อด่าแม่ผมด้วย นะครับธูปปู่ก็คือ426นะครับเราจะแปลอย่างนี้ครับ426หรือ429ก็ได้เราสามารถกลับหัวไม่ได้แต่อาจารย์ชอบตัวตรงมากกว่านะครับตัดเล่นก็มี42 46 26นี่คือชุดเน้นส่วน49กับ29ที่อาจารย์เขียนเข้ามาคืออาจารย์กลับหัวธูปไว้แค่นั้นครับแต่ว่าเรา เน้นชุดจริงโอ้ขอพี่โอมาครับเอ้ยนะฮะแคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะโอเค โอ้ยขวัญข่อยเสียไปเมื่อพี่น้องมาลุ้นเลขน้ำกันก่อนอย่าเพิ่งหนีเด้อขวัญเด้อนะครับ ว่าเขาจับอาจารย์ใบหวยก็ตื่นแล้วเนาะครับพี่น้อง ถ้าใครแปลเลขธูปดีๆถูกเลยนะงวดก่อนมัน893เราแปลอีกตัวนึง863ก็ตัดเล่น63กับ93ก็ถูกแล้วจริงไหมงวดก่อนจริงไหมก็ยังถือว่าได้อยู่นะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะแต่เราไปยุ่งกับ8ไงนะครับเนาะ ขวนมาแล้วครับพี่น้องเศร้ายานแล้วนะครับ ส่วนตัดเล่น42 46แล้วก็26 49กับ29คืออาจารย์กันกับหัวแค่นั้นแต่ว่าอาจารย์ชอบตัวตรงมากกว่ามีอะไรเราก็ไปลุ้นที่ตัวตรงนะครับดีกว่าเนาะ ไปลุ้นที่ตัวตรงดีกว่าเนาะมาเจิมหน้าผากกับพี่น้องมาเจิมหน้าผากเอา